จังหวัดเชียงใหม่จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แฟนคลับแพนด้าหลินหุ้ยมีลุ้นพบผนังฝังท้องหนาขึ้นส่งสัญญาณที่ดี เทศบาลตำบลเชิงดอยจัดประกวดลำวงย้อนยุคลดพุงเพื่อสุขภาพเทิดพระเกียรติ บริษัทเบทาโกจัดกิจกรรมนำผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโชว์ในงานแม่โจ้ 80 ปีฝากความดีไว้ในแผ่นดิน
รอยยิ้มที่อยู่บนหน้าของคนไทย ความสุขที่ได้ใช้พลังงานทุกวัน ตั้งแต่เช้าที่ลืมตาหุงหาอาหารกันไปทำงาน
เรื่องพลังงาน ยิ่งรู้ ยิ่งเข้าใจ ใช้เป็น เห็นคุณค่า งานมหกรรมพลังงานมีพลังงานมีความสุข 4-9 ธันวาคมนี้ณ รอยัลพารากอนฮอลล์สยามพารากอน 4 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม จัดโดยกระทรวงพลังงาน
เมา
พวงมาลัยไหมพี่ ด่าน
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญ
ดื่ม บนรถ ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับจริง แค่ดื่มบนรถ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทาง Lc Cable TV เชียงใหม่นะครับช่อง 19 วันนี้เป็นข่าวประจำวันที่ 6 ธันวาคม 2556 นะครับมีข่าวที่น่าสนใจเกิดขึ้นมากมายไปติดตามครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับ จังหวัดเชียงใหม่จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนชัยถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณสนามหญ้าหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายวิเชียรพุทธิวิญญูผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพร โดยมีเจ้านายฝ่ายเหนือ ข้าราชการตุลาการ อัยการ ข้าราชการพลเรือน ตำรวจ ทหาร ข้าราชการบำนาญ กงสุลต่างประเทศ สมาชิกรัฐสภา สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการท้องถิ่น นักเรียน นักศึกษา สถาบันการศึกษา สมาชิก สมาคม ชมรม สโมสร และมูลนิธิ รวมถึงกลุ่มพลังมวลชนจากทุกอำเภอ ร่วมทำพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มเงิน พานพุ่มทองของทุกหน่วยงาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ถวายความจงรักภักดี และแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ได้ทรงอุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการอย่างมิรู้เหน็ดเหนื่อย เพื่ออำนวยประโยชน์ต่ออาณาประชาราษฎร์ปวงชนชาวไทย ซึ่งได้เห็นเป็นที่ประจักษ์และประทับอยู่ในใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดมา ในส่วนของการจุดเทียนชัยถวายพระพรแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในส่วนของหน่วยงานอื่นๆก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานที่ร่วมกันทำพิธีอันยิ่งใหญ่ครับ ที่บริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาตรงข้ามกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์จังหวัดเชียงใหม่นะครับนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำข้าราชการพ่อค้าประชาชน รวมทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เข้าร่วมทำพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล แสงแห่งพระบารมีสถิตทั่วล่าสดุดีมหาราชันแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา 86 พรรษา ขณะที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 10 ชมรมผู้บริจาคโลหิตจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมใจกันจัดกิจกรรม 65 ล้านดวงใจบริจาคโลหิตถวายพ่อหลวงของแผ่นดิน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรทั่วประเทศ และเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี จึงเชิญชวนพระสงฆ์นิกรร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพร้อมกับลงนามถวายพระพร ส่วนที่เชียงใหม่ซูอควาเรียมพระสกนิกรชาวเชียงใหม่ ร่วมรับชมการถ่ายทอดสดพ่อหลวงเสด็จณวังไกลกังวลหัวหิน โดยชื่นชมภาพความประทับใจและความปลื้มปิติในพระบารมีหลังจากมีการถ่ายทอดสดเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกจากวังไกลกังวลอำเภอหัวหินเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม ทางพนักงานของเชียงใหม่ซูอควาเรียมซึ่งวันนี้ยังทำงานกันตามปกติและให้บริการนักท่องเที่ยว ก็ขอใช้เวลามาชมการถ่ายทอดสดเพื่อขอชื่นชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ เราไปกันที่เทศบาลตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดนะครับจัดประกวดรำวงย้อนยุคลดพุงเพื่อสุขภาพเทิดพระเกียรติครับที่ลานกิจกรรมบัวสวรรค์บาร์เทศบาลตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดนายเฉลิมสารแปงนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยได้เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดการประกวดรำวงย้อนยุคเพื่อสุขภาพเทิดพระเกียรติโดยงานนี้มีแม่บ้านประจำหมู่บ้านต่างๆที่เข้าร่วมประกวดจำนวน 10 หมู่บ้านนะครับ โดยแบ่งเป็นทีมจัดการแข่งขันทีมละ 5 เพลงซึ่งได้รับความสนใจจากกองเชียร์และผู้ชมเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างสุขภาพออกกำลังกายลดพุงให้กับคนในชุมชนหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพในโครงการเชิงดอยยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพครับทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวามหาราชครับ ทางด้านบริษัทเบทาโกนะครับได้จัดกิจกรรมนำผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพไปโชว์ในงานแม่โจ้ 80 ปีฝากความดีไว้ในแผ่นดินครับ ที่บริเวณการจัดงานแม่โจ้ 80 ปีฝากความดีไว้ในแผ่นดินซึ่งจัดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บริษัทเบทาโกได้ทำพิธีเปิดบูธสัมผัสลูกแก้วโดยมีดร.ณรงค์ชัยศรีสันติแสงรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหารสายงานปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจในเครือเบทาโกได้เป็นประธานเปิดงานพร้อมคณะ มีนายสุรชาติกำหอมผู้จัดการทั่วไปของบริษัทเบทาโกภาคเหนือเป็นผู้กล่าวรายงานนะครับภายในการจัดงานมีการออกร้านและจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับอาหารแช่แข็งและอาหารสด และทำให้สุกโดยได้นำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายในราคาที่ถูกสะอาดและถูกสุขอนามัยให้กับประชาชนไปเลือกซื้อเพื่อนำไปประกอบอาหารครับ ไปกันที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักในวันพ่อนะครับ โดยเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้มอบของขวัญในวันพ่อแห่งชาติให้กับพ่อทุกคนนะครับได้เข้าฟรี ซึ่งตลอดทั้งวันมีพ่อลูกจูงมือมาเที่ยวไม่ขาดสาย ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีนักท่องเที่ยวและคู่พ่อลูก รวมทั้งครอบครัวเดินทางมาเที่ยวพักผ่อน รวมทั้งร่วมงานรวมพลังคนรักพ่อ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม โดยเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับได้มอบสิทธิพิเศษให้กับคุณพ่อทุกคนที่มาเที่ยวชมฟรีตลอดทั้งวัน ซึ่งสามารถเข้าชมทั้งในส่วนของการนั่งชมรถ ชมสัตว์ ทั้ง Day Night Safari และ Night Safari นะครับ ในส่วนการจัดแสดงจากัวเทล การแสดงน้ำพุดนตรี และการแสดงคาบาเร่โชว์ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นที่พ่อลูกได้แสดงความรักความห่วงใยต่อกัน รวมถึงการสานสัมพันธ์ของคนในครอบครัวกับกิจกรรมพักผ่อน ที่บางครอบครัวเผยว่าในปีหนึ่งจะมีโอกาสพบเจอกันอย่างพร้อมเพรียง และทำกิจกรรมร่วมกันนั้นมีเพียงไม่กี่ครั้งครับ เพราะจะต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ และอยู่กับครอบครัวของตนเอง แต่วันที่จะต้องกลับมาอยู่ร่วมกัน ได้ครบกันทุกคนก็คือวันพ่อและวันแม่ ที่พี่น้องทุกคนจะมารวมตัวแสดงความรักความกตัญญูแก่ผู้ที่มีพระคุณที่สุดในชีวิตครับ มาถึงอีกข่าวหนึ่งสำหรับแฟนๆของแพนด้าช่วงกับหลินหุ้ยที่ยังอยู่ในสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขณะนี้มีลุ้นในเรื่องของแม่หลินหุ้ยนะครับ ตอนนี้ผนังท้องหนาขึ้น พร้อมฝังตัวอ่อน จะรอในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ จะทราบว่ามีการตั้งท้องหรือไม่ครับ แพทย์หญิงกนิกาจันทรังสี แพทย์ผู้ดูแลหมีแพนด้าภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการผสมเทียมแพนด้าหลินหุ้ย ซึ่งผ่านมาแล้วกว่า 2 เดือนเศษ ว่าล่าสุดทีมแพทย์ได้มีการอัลตราซาวด์ท้องของหลินหุ้ยไปแล้วนะครับ ซึ่งยังไม่พบการมีตัวอ่อนเกิดขึ้น แต่มีผนังท้องของหลินหุ้ย เป็นการแสดงสัญญาณให้เห็นว่าสามารถฝังตัวอ่อนเข้าไว้ในท้องได้แล้วนะครับ ทั้งนี้ต้องยอมรับว่าหมีแพนด้าเป็นสัตว์ที่สังเกตการตั้งท้องได้ยากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ ซึ่งกว่าจะทราบก็ต่อเมื่อฮอร์โมนตั้งท้องลดลงและคลอดลูกออกมา นอกจากนี้ยังไม่แสดงพฤติกรรมการสร้างรังแต่อย่างใดนะครับ ขณะที่สุขภาพมีความแข็งแรง สามารถปรับตัวได้กับไผ่ที่นำมาจากดอยอ่างขางได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องรอลุ้นในช่วงปลายเดือนนี้ว่าจะมีลูกหรือไม่ครับ
การหนาตัวของผนังมดลูกเพิ่มขึ้นเฉยๆนะคะ ซึ่งมันเป็นสัญญาณบอกว่าตัวหลินหุ้ยเนี่ยน่าจะพร้อมรับการฝังตัว แต่ว่าเรายังไม่ทราบว่าตัวอ่อนจะมีการฝังตัวหรือไม่นะคะ ก็ต้องคอยไปจนถึงครบกำหนดคลอดหรือ เมื่อเราพบ ระดับฮอร์โมนมันลดลงนะคะ ก็จะสามารถ บอกผลได้ว่าเขาจะมีน้องไม่มีน้องเพราะว่าในแพนด้าเนี่ยวินิจฉัยล่วงหน้าค่อนข้างยากอะค่ะ
ท่านผู้ชมครับสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันได้ทาง Lc Cable TV เชียงใหม่นะครับทางช่อง 19 และสามารถรับชมย้อนหลังทางอินเทอร์เน็ตนะครับได้ที่ Facebook /lc เชียงใหม่และทาง YouTube ที่ Lc Cable นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ